ทำอะไรครับสองพี่น้อง ฮะ
อะไรคือไหม
ทำอะไร
เก็บมัน
ไหนดูสิ ผลงาน มีไหมเนี่ย
อืม
ไหนดูสิ มีหมอนเยอะไหมเนี่ย เก็บไปกินหรือว่าเก็บไปทำอะไรครับ
ไป
ไปทำอะไร
กิน
ยูทูบเบอร์ทั้งสองคนไม่สู้กล้องเลยเนี่ย
กินเหรอ
ยูทูบเบอร์ยังไงเนี่ย
เขาเป็นยูทูบเบอร์
คือแล้ว
เออ ก็คัดสัมภาษณ์เนี่ยตอบสิครับ
เน้นเก็บมากกว่า
ไม่ใช่เน้นเก็บแล้วเก็บไปทิ้งเหรอ เก็บไปทำอะไรครับ
เขาคือยูทูบเบอร์ค่ะเล่นแรงโดนไล่ให้ไปเก็บหมอนเลย
เก็บไปให้กระรอกกิน
อืม <laughs> โอ้ยูทูบเบอร์ขี้เกียจเก็บหมอน
หมดแล้วอะ
ใช่ เล่นแรงอยู่เนี่ยโดนรถขั้นแน่นอน
เล่นแรงอยู่โดนไล่ให้มาเก็บหมอนอ่ะยูทูบเบอร์
อ่ะเดี๋ยวให้ใส่ก่อนดิ
อันนี้คุณแม่ของยูทูบเบอร์นะครับ อันนี้คุณพี่เบาหวานครับ คุณเบาหวาน
เจ้าของเจ้าของสวน
คุณเบาหวาน
ก็ไอ้นาโน้มสิให้น้องเก็บเออ
คุณเบาหวานรดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ ส่วนคุณเบาหวิว
เอาหวิง
เบาหวิวอยู่คนนี้นะครับ คุณเบาหวิว
หวาน
เบาหวิวกำลังพาน้องสำรวจ
โอ้โหบ้าหวานไม่บิ่งโอ้โหหวาน
อ่านู่นนู่นต้นข้างในนู่น
เดี๋ยวก่อนอีกสามปีมาดูวิดีโอตัวเก่าก่อนเถอะ
น่ะเห็นไหมต้นลูกใหญ่ๆแดงๆน่ะ
อันนั้นโตของแม่ละ
ต้องกล้วยไม่เห็นมีกล้วยเอาไง
โอ้หมดเลย
ไม่มีได้ไง นี่ไงกล้วย
หาไม่เจอ
เออ ไม่มีได้ไง ยูทูบเบอร์คนนี้นี่นะ
อะไรเล่นเกมกับเขาเปล่า เอาใหม่ครับ
<laughs> มาท้าเล่นเกม อืม
ไม่ได้หรอกติดบั๊กอ่ะเกมติดบั๊กอ่ะ
อืม เครียดเลย <laughs> เดิน
U G L Y
มี มีเดินไปตีแม่ด้วย
เกมติดบั๊กเล่นไม่ได้
U G L Y
เกมติดบั๊กอ่ะ
U G L Y โอ้โห